อันนี้มันคือหนอนผีเสื้อมันไม่มีขนนะครับ ไม่คันนะฮะ
เดี๋ยวถ้ามันดูดเลือดเข้าไปมันจะเป็นตัวสีแดงใช่ไหม
เราเหมือนนก ที่โบกบิน ด้วยความหวัง มีผาคลังแม้หนทางจะยาวไกล บนแผ่นฟ้านั้นกว้างไกล ไร้สิ้นสุด จงอย่าหยุด การเดินทางแสวงหา ทุก ทุกนั้นอยู่ที่ใจ จงออกไป ไขว่คว้ามา ใน แม่น้ำบนภูเขา มีเรื่องราวให้ตามหา ภาคีวิหก เราคือคน ออกเดินทาง ภาคีวิหก จิตวิญญาณที่เสรี
สวัสดีครับ ช่องนายปักษาพาดูนก พร้อมด้วยเพื่อนๆภาคีวิหก วันนี้เราเดินทางกันไปที่จังหวัดสระแก้วนะครับ จุดหมายปลายทางของเราก็คืออุทยานแห่งชาติปางสีดานะครับ เป็นครั้งแรก ที่เรามาที่นี่ เพื่อที่จะสำรวจดูนะครับว่าที่นี่นอกจากผีเสื้อแล้ว มีนก กี่ชนิด ชนิดใดบ้างที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ อุทยานแล้วนะครับ ก็ทำการ จ่าย ค่าธรรมเนียมเข้าอุทยาน แล้วก็เดี๋ยวจะ เดินทางไป ยังจุดปด5นะครับ
ออกไป ไขว่คว้ามา ใน แม่น้ำบนภูเขา มีเรื่องราวให้ตามหา ภาคีวิหก เราคือคน ออกเดินทาง ภาคีวิหก จิตวิญญาณที่เสรี ภาคีวิหก เราคือคน ออกเดินทาง ภาคีวิหก จิตวิญญาณที่เสรี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราพากันมาที่น้ำตก
ห้วยแม่ขมิ้นครับ
อุทยานแห่งชาติปางสีดานะครับ ก็เป็น ที่ใหม่ที่เราไม่เคยมานะครับ ก็จะมาสำรวจดูนะครับว่า มีประชากรนกชนิดไหนบ้างที่พบเจอที่นี่นะครับ ตอนนี้สมาชิกภาคีวิหกก็มากัน3คนนะครับ มีนะครับ หิ่งห้อย
ครับสวัสดีครับหิ่งห้อย
แล้วก็ พี่นายครับพี่นายวร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่องนายเจอนี่นะครับ
นายเจอนี่
เราแวะตรงนี้ก่อนนะครับ มาประทับตา
ประทับตา ปูนนะ
อุทยานศาลเจ้าพ่อเสือ
เราไม่ถ่ายปูน
มาตรฐานก็สูง
ใช่
บางทีสูงจนหน้ามันไส้
ไปทัก
ก็เป็นเส้นทางที่ไปปด5นะฮะ
ตั้ง 20 กิโลเนาะยอด
ที่เราจะไป จุดที่ รับ ข้อมูลนะว่ามีทั้งผีเสื้อมีทั้งนกที่น่า
มันมีกลวยอ่ะต้องเลี้ยวขวาเหรอ
นู่นไงเจ้าหน้าที่อยู่ไปถามได้
สวัสดีครับ จะไปปด5ครับ ได้ครับเดี๋ยวผมลงให้
จุดตรงนี้คือด่านที่ต้องลงทะเบียนก่อนขึ้นไปจุดชมวิวปด5นะครับ ก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ตรงบริเวณนี้ ผีเสื้อเยอะนะครับผีเสื้อเยอะ
เรื่อยๆเลย
แล้วไอ้กลวยนั้นน่ะ
ตรงจะขับได้เขาแค่ทำให้รถชะลอ
เนี่ยฮะ
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด
เราแทรกเข้าไปได้ใช่ไหม
ได้สบาย
เนี่ยครับจะเจอผีเสื้อ
ขอบคุณครับ
นะฮะ จากจุดลงทะเบียนนะครับ ที่จะไปยังปด5หรือว่าลานกลางเต็นท์ ระยะทาง 20 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จากลานกลางเต็นท์ไปยังจุดชมวิว อีก 5 กิโล รวมทั้งหมด 25 กิโลเมตรนะครับ สภาพทาง หลังจากลงทะเบียนตรงจุดลงทะเบียนแล้ว ทางก็จะเป็นลูกรัง ดินแดงนะครับ ถ้า ฝนตก ก็น่าจะลื่นแล้วก็แฉะ น่าจะลำบากกว่านี้นะครับ แล้วก็รถที่ วันนี้เรามารถเก๋งกัน เราขึ้น ด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าทางจะมีร่องน้ำจากการ ลอยฝนตก เป็นระยะระยะ และทางก็ค่อนข้างชัน สองข้างทางเราก็จะสังเกตเห็น
ปวดขี้ทำยังไงวะเนี่ยจริง
ผีเสื้อนะครับ เยอะแยะเลย แล้วก็มีนก อย่างเช่นนกเขาเขียว นกกระแตแต้แวด ออกมาให้เห็น รวมถึงเจ้าตัวนี้ครับคือตะกรวดเนื่องจาก ผีเสื้อเยอะนะครับก็เป็นอาหารอันโอชะของมันเลยทีเดียว มันก็ออกมา กินผีเสื้อ ใจเย็นนะไม่กลัวคน รวมไปถึง เหยี่ยวรุ้งตัวนี้นะครับเป็นนก ล่าเหยื่อนักล่านะครับก็เกาะนิ่งอยู่บนต้นไม้สูง สังเกตเหยื่อน่าจะรอเหยื่อสักชนิดนะฮะ สองข้างทางก็ อาจจะมีแอ่งน้ำเล็กๆจากร่องรอยฝนตกไปเมื่อวันสองวันที่แล้ว แล้วก็มีผีเสื้อเยอะจริงๆนะครับผีเสื้อ สมชื่อจริงๆ แล้วเราก็มาถึงนะครับจุดชมวิว ปางสีดา วันนี้ แสงแดดไม่ค่อยมีนะครับมีเมฆเป็นส่วนใหญ่ อากาศข้างบนก็เย็นสบายนะครับแล้วก็ เป็น วิวสวยมองไกลไป สุดลูกหูลูกตานะครับ ระหว่างที่เรากำลังชมวิวอยู่นั้น ก็ มีนกเงือกกรามช้างตัวผู้ บินขวางหน้าผามาช้าๆนะครับให้เราถ่ายรอบแรกถ่ายไม่ทัน นกยังใจดีบิน มาให้ถ่ายอีกหนึ่งรอบครับ
อันนี้มันคือหนอนผีเสื้อมันไม่มีขนนะครับ ไม่คันนะฮะ
เดี๋ยวถ้ามันดูดเลือดเข้าไปมันจะเป็นตัวสีแดงใช่ไหม นี่นะครับ ผู้ชายมีเสน่ห์นะ หนอนยังรักเลย
ตัวนี้สวยมากนะไม่ได้เหมือนตัวอื่นนะ
อะไรอะไร
ตัวนั้นไงที่ให้ถ่ายผมก็ไม่รู้ต้องกลับไปดู
สรุปคือมาถ่ายนกหรือมาถ่ายผีเสื้อเนี่ย
เดี๋ยวมันก็กางปีก
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนวะ
แป๊บนึงเดี๋ยวมันจะไปเกาะที่เดิม
บนจุดชมวิว ตรงนี้ มีผีเสื้อมากมายหลายชนิด แล้วก็ยังมีแมลงตัวเล็ก อีกหลายชนิดเช่นเดียวกัน สายมาโคคงจะชอบนะครับ เราอยู่ตรงนี้ประมาณสัก ถึงเวลาประมาณเที่ยงนะฮะ ก็ถ่ายผีเสื้อ รอนก แต่ว่านอกจากนกเงือกกรามช้างตัวนั้นแล้ว ก็ไม่ปรากฏว่าจะมีนกชนิดอื่นมาให้เห็นนะครับ ก็จะมีเสียงร้องแต่ไม่เห็นตัว เราจึง ย้ายนะครับจากจุดชมวิว ลงไปยัง ลานกลางเต็นท์ปด5เพราะตรงนั้นมีบ้านพัก แล้วก็มีลำธารที่มีพอจะมีน้ำเหลืออยู่ ก็ไปนั่งลุ้นตรงนั้นนะครับ ตรงนี้คือ ลานกลางเต็นท์ปด5นะครับ เรามาถึงที่ตรงนี้ก็ รับทานอาหารเที่ยงแล้วก็สำรวจ บริเวณรอบนะฮะ ก็ได้ยินเสียงไก่ขันเป็นเสียงไก่ป่า
อยากจะเก็บท้องฟ้า เก็บไอหมอก เก็บสายลม เก็บ มองความสุขสม ให้ผู้คนได้รื่นรม โอบกอดธรรมชาติ สูดอากาศ บริสุทธิ์ ชีวิตมนุษย์ จะต้องการอะไรกว่านี้ อยากให้เธอมาเห็นด้วยกัน มองตะวันที่กำลังจะลับขอบฟ้า และรอเวลา ดวงตะวันจะขึ้นพรุ่งนี้
ก่อนมันจะออกเหมือนร้องเรียกพวกมาก่อนนะ
ตรงเนี้ยพี่โล่งเลยไม่มีอะไรเลย
อยากจะเก็บท้องฟ้า เก็บไอหมอกเก็บสายลม เก็บเอาความสุขสม ให้ผู้คน
กลางปีกกลางปีก
ได้รื่นรม
ก็พอใช้
อากาศเย็นไหมหน้าหนาว
อากาศเย็นต่ำสุดก็คือ8องศา9องศา
โอ้โห
อากาศปกติ หนาวปกติก็ประมาณ12 องศา13องศา
อืม ส่วนใหญ่เขามาที่นี่มาดูผีเสื้อใช่ไหมครับเพราะว่าเห็นตาม
ส่วนใหญ่เขาก็ถ้าเป็น ก็แล้วแต่กลุ่มอะครับหนึ่งก็ดูผีเสื้อบ้าง
มาดูนกนี่มีคนมาดูเยอะไหม
ดูนกก็มีบ้างครับ
มีบ้าง
ส่วนมากเขาก็จะมาหนึ่งจะมีสถานที่ท่องเที่ยวก็เป็นน้ำตก
อ่า
แล้วก็ลานกลางเต็นท์
อ่า
แล้วก็จะเป็นจุดชมวิวใช่
จุดชมวิว สามจุด
ใช่
แล้วทางแบบว่านอกเหนือจากเส้นทางหลักเนี่ย คือนักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินเข้าไปในเทรลอะไรเนี้ยได้ไหม
ก็ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่
ต้องมีเจ้าหน้าที่ไปด้วย
ใช่ครับ
เห็นนกขุนทอง
แต่ถ้าช่วงที่น้ำตกเยอะๆ
ที่ร้องเมื่อกี้
คนก็มาเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ ปกติเขาจะมาดูน้ำตกกัน
อืม
ช่วงหน้า
สิงหา
อ๋อสิง
อืม
สิงหานี่คือน้ำ
หา
น้ำจะแดงๆอยู่
จะมา น้ำเยอะน้ำป่าอยู่
อ่า
ก็จะเป็นกันยาตุลานี่น้ำเริ่มใส
อ่า
ครับถ้าเป็นสิงหานี่คือเป็นหน้าน้ำแล้ว
อืม จริงๆเพราะว่ากันยาตุลามันปลายฝน
แล้ว ครับผม
อ่าฮะ
ต้นหนาวแล้วมันกำลังเย็นน่าจะมากางเต็นท์ได้
น่าสน
แล้วลานกลางเต็นท์นี่เปิดช่วงเดือนไหนครับตรงเนี้ย
ลานกลาง ช่วงนี้เขายัง ปิดอยู่ครับ
อ่า
ก็น่าจะเปิดช่วงเดือนนี้แหละแต่ก็เร็วๆนี้แหละครับ
อ๋อแต่ว่ายัง อ๋อยังไม่ถึงวัน
ยังไม่ถึงวัน ครับผม
ก็ส่วนใหญ่เขาก็มากางกันหน้าหนาว
ส่วนมากเขาก็จะ ทุก
หน้าฝนเขากางเหรอ
หน้าฝนก็กลางครับ
<laughs>
คนชอบหน้าฝนก็
คือกลางบริเวณนี้เลยใช่ไหม
ครับผม บางคนเขาหน้าฝนมากๆเขาก็จะเข้า ที่โรง
อ๋อตรงนั้นเลยใช่ไหมอ๋อนั่นนะทำไว้
รับรองโรงเรือน ครับผม
แล้ว
ใช่ครับ
ตรงนั้นน่ะ
ก็เช่าเต็นท์เขาแล้วก็กางเงี้ย
อ่า
ตรงนั้นน่ะไม่ร้อน
อ๋อตรงนี้มีเต็นท์ให้เช่าด้วยเหรอ
ฮะ
จะมีข้างล่างครับศูนย์บริการเขาจะมีเต็นท์ให้เช่าอยู่
อ๋อเต็นท์เช่าแล้วเรามากางเอง
ใช่ครับ
อืม
หรือถ้าเราเช่ามาแล้วเราไม่สามารถกางเป็นได้ก็ พวกผมก็
กางได้ช่วย service
ช่วย ช่วย
ข้างหลังมัน
อืม ตกกระขา
พอแล้วเหรอ ถ่ายอะไรครับ
มันก็ กินเลย
กำลังถ่ายอะไรอยู่
ดูเราอยู่นะ
นิ่งมาก นี่ครับ เลนส์ใหม่ครับ
ซ่อมมาซ่อมมา
นี่มันไม่นิ่ง
อากาศปีก
ขาตั้งกล้องชุดใหม่นะ
เมียใหม่
ยัง แหม
ที่หันแล้วสวย
ต้นนี้นะครับเจ้าหน้าที่บอกเราว่า มีนกหัวขวาน สีเทานะครับ มาสำรวจโพรงเป็นโพรงเก่านะครับ หลายตัวเลย แต่ว่าเรามาไม่เจอนะครับ เขาบอกว่าช่วงเช้าๆจะเจอนะฮะ ตรงนี้ บริเวณลานกลางเต็นท์นะฮะ โพรงสูงอะ เนี่ยฮะ เนี่ย
โอ้อันนี้มันตัวต่อเหรอ ฮะ
คล้ายๆตัวต่อแหละ
จะไม่ให้ต่อเหรอพี่
มัน เป็นคู่อะประมาณนั้นอะ แต่ว่า เขาเรียกแมงหมาล่า
อืม
ที่บ้านผมเรียกหมาล่านะแต่ว่า มันทำรังอยู่ มันเข้าไปทำอะไรอะทำรังมัน กำลังสร้างรัง
มันจะก้นอ่ะนะ
พญากระรอกเหรอ
ไม่ใช่ไอตัวไอเนี้ยแมลงไอ
อ๋อแมลง
มาล่าปะ
ที่เขาใส่ชาบูอ่ะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
หมาล่า
เออวะ มันชื่อเมียงมาล่าจริงว่าวะ
ตอนนี้ 14:40 13 วินาทีครับ
เป็นไงผลประกอบการ
โอ้โหสุดยอด
อุทยานแห่งชาติปางสีดาครั้งแรก
ประทับใจครับผม แมลงเยอะมากผีเสื้อเยอะมากนกพอมีให้เห็นอยู่บ้างครับเนื่องจากว่ามันยังไม่ใช่ช่วงของมันครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ให้ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีครับ
วันนี้เราเจอนกอะไรไปบ้างลองไล่มาครับ
ตัวแรกเลย
โอ้ นกเขาเขียว
เหยี่ยว ตัวเขียวก่อนแล้วก็เหยี่ยวใช่ไหม
เหยี่ยวรุ้ง
เหยี่ยวรุ้ง อะไรอีก
กระแต แต่แวด
แต่แวด ไอ้ตึง
ไอ้ตึง
แล้วก็มี
นกกามช้างไง
แล้วก็เมื่อกี้ที่เห็นบินอยู่ก็คือนกขุนทอง
อืม
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีนกหัวขวาน สีเทาใช่ไหมใหญ่สีเทาแต่ว่าวันนี้ไม่เจอนะครับ
สีเทา
แล้วก็มีนก ให้มาสำรวจอีกเยอะนะครับฝากเพื่อนๆที่ไปอุทยานอื่นก็ช่วยมาเที่ยวอุทยานแบบนี้บ้างนะครับเพราะว่า
อืม
จะได้แบบมีคนสังเกตนกมากขึ้นครับ
พวกกินปลีคอแดง
กินปีคอแดงก็ โกโลโกโสนะครับที่นี่มีนะครับอย่าไม่ต้องไปเขาใหญ่ให้เสียเวลานะครับผม
นกมูม นกอะไรนะนกลำพู
ลุ
ลุมพูลุมพู
มพู ไม่ใช่ลำพู แล้วก็มีลาน ให้มานั่งเล่นป๊อกเด้งได้ดีมากเลย
นะอันนี้ไอ้ละ พาเข้าป่าเข้าโลกอีกแล้ว อันนี้เป็นลานกลางเต็นท์นะครับที่ปกติถ้าแต่ช่วงนี้เขายังไม่เปิดให้กางนะครับอีกสักไม่กี่วันเนี่ยครับ
ปิดเฉพาะช่วงหน้าร้อนเพราะว่าน้ำไม่มีน้ำน้อย
ตอนนี้น้ำตกก็ยังไม่มีน้ำนะครับในช่วงนี้เดือนมิถุนา ต้นเดือนนะครับที่เรามากัน วันนี้วันที่2
แต่ร้านนี้ถ้ามากาง
น้ำที่น้ำตกก็ยังไม่มี
ประชาชนที่นี่เขาเรียกร้องให้อาจารย์ธงชัยรีบออกหนังสือผีเสื้อเร็วๆนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ผีเสื้อจะเยอะนะฮะ สามารถเจอตลอดเส้นทางที่เรา จากทางเข้าไปถึง จุด
ชมวิว
ชมวิวปด 5 ตรงนี้ปด 5 คือนี้กลางเต็นท์นะครับแล้วก็มีจุดชมวิวที่
ปต5 คือที่นี่แล้วก็ชมวิว
สุดทางที่เอารถเข้าไปได้นะ
ไปเท่าไหร่นะอีก5 กิโล
5 กิโลเมตร
ที่5 กิโลแมว
รถเก๋งมาได้อยู่
สนุกครับที่นี่ถือว่า ไม่ลำบากนะครับแต่ว่าเส้นทางก็ ถ้าฝนตกก็อาจจะลำบากนิดนึงหลังจากที่เลย
ถือว่าพวกเรามาสำรวจ พื้นที่ใหม่ๆในการถ่ายนก บ้าง
เพื่อเป็น ข้อมูลให้เพื่อนๆ ที่อยากจะลองมา เดินดูนกหรือว่ามาดูผีเสื้อที่นี่นะครับเป็นทางเลือกอีกที่หนึ่งที่เรา แนะนำนะครับ การเดินทางมาจากกรุงเทพก็ไม่ไกลประมาณ3 ชั่วโมง
210 กิโล
ถ้าขับตั้งใจขับจริงๆก็น่าจะไม่เกินนะ
เวลาก็ล่วงเลยมาพอสมควรแล้วนะครับ
โอเคไป
พวกเราก็เลย เดินทางกลับลงไปกัน
ทางเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับ รบกวนรถเก๋งอย่าเข้ามานะครับ
รบกวนเขาก็มารถเก๋งกันทั้งนั้นนะ
เรามากระบะไม่ให้เหรอ
โอ้โหรถเก๋งตั้งหลายคันไม่เห็นเหรอ
ระหว่างที่เดินทางกลับนั้นพวกเราก็ได้รับเซอร์ไพรส์นะครับเราเห็นเจ้าหมาไม้2ตัววิ่งไล่กันบนทางข้างหน้ารถเรา เราก็จอดรถแล้วก็ถ่ายภาพ ด้วยความเร่งด่วนนะครับ น่ารักมากนะครับไม่คิดว่าจะเจอ วิ่งเล่นกันเหมือนลูกหมาเลยครับวิ่งไล่กันพอมันเห็นพวกเรา มันก็วิ่งเข้าข้างทางไปนะครับก็เก็บภาพได้ ประมาณหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็น bonus track เลยนะครับ
ตรงนี้เราเจอ รังนกเงือก กรามช้างนะครับ เป็นโพรงอยู่ติดถนนนะ ภายในรังก็มี แม่นกกับ ลูกนกนะฮะพ่อนกก็มาป้อนเป็นระยะ เรารอนะครับ สักประมาณสัก20 นาที ถ้ายังไม่มาก็คงต้องไปต่อ เพราะว่าตอนนี้ 3 โมง เกือบครึ่งแล้ว ครับวันนี้คณะสำรวจภาคีวิหกที่อุทยานแห่งชาติปางสีดานะครับเราก็รู้ร่วงแล้วนะครับตอนนี้กี่โมงครับพี่นาย
4:42
4:42 นาทีนะครับเราก็ออกมาจาก พด5นะครับขึ้นไปอีกประมาณ20 กิโลเมตรซึ่งทาง
ใช้เวลา
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับเพราะว่า
โคตรนาน
ทางนี่ค่อนข้างที่จะ วิบากนะฮะถ้าเป็นรถเก๋งก็ลำบากหน่อยนะฮะ วันนี้เป็นไงบ้างครับทุกคน
ดีใจที่สุดเรื่องหมาไม้
เราเจอมาไม้
เราได้เจอหมาไม้วันนี้เจอ2ตัว
ส่วนอาซิมมีอะไรจะฝากครับ
มีครับ ก็อยากรณรงค์นะครับ เรื่องการ ไม่สร้างฝายในพื้นที่ป่าอนุรักษ์แต่จริงๆไม่ควรจะสร้างฝายในพื้นที่ธรรมชาติทุกแห่งเพราะว่าถ้ามันดีจริงในอดีตเป็นหมื่นปีก็คงไม่มีคงมีการสร้างฝายนะครับ
<laughs> สำหรับภาคีวิหกนะครับ ทริปนี้ก็เป็นทริปสำรวจนะครับแหล่งดูนกใหม่ๆที่เรายังไม่เคยมาหลายท่านก็อาจจะเคยมาแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาก็ถือว่าอาจจะเป็นข้อมูลนะครับในการตัดสินใจ ที่จะมาดูมาสำรวจที่นี่นะครับจุดเด่นของที่นี่เลยก็คือผีเสื้อนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนผีเสื้อมีให้ดูตลอดทาง แล้วก็นกก็มีบ้างนะครับจากสอบถามเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ถือว่ามีหลายชนิดอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็เจอนกเงือกกรามช้างนะที่ตรงจุดชมวิว นะฮะแล้วก็มาเจอตรงที่ทำรังระหว่างทางอีกมีโพรงอยู่ข้างทางเลยนะครับ นะยังไงก็ฝากติดตามนะครับช่องนายปักษาพาดูนกกับภาคีวิหกนะครับ ใน คลิปนี้นะครับเป็น EP ที่ 51 แล้วนะครับ ก็ฝากติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ